สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่นะคะ โครงการบ้านแสงตะวันวันนี้แต่อยู่กับน้องปุ้ยของร้านยาวันนี้นะคะ ที่ซื้อบ้านโครงการแสงตะวันไป 9 ล้านบาท <laughs> วันนี้นะคะจะมาสอบถามความรู้สึกปุ้ยหน่อยว่ามายังไงถึงตัดสินใจที่จะซื้อบ้านในราคา 9 ล้านของเรากันนะคะ
เดิมทีเลยเนี่ยก็คือว่าปัจจุบันนะคะร้านยาก็เป็นร้านที่เช่าอยู่เนาะเราก็พยายามจะหาทำเลหาที่ดินสักแปลงหนึ่งอะค่ะพอมาเจอทางพี่ต่ายแล้วก็ทางเจ้าของโครงการพี่โกนะคะก็ได้แนะนำตรงทำเลตรงนี้ก็คือเป็นทำเลตรงที่หน้าพิพิธภัณฑ์สระโกสินารายณ์นะคะก็ติดถนนด้วยสามารถที่จะสร้างบ้านได้แล้วก็สามารถที่จะทำร้านยาได้ด้วยค่ะก็คือเป็นทำเลที่ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ
นี่เป็นสาขาที่เท่าไหร่นะคะ ร้านยาตรงเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสาขาที่3นะคะก็
Wow.
ถ้าสาขาที่1เนี่ยก็จะอยู่ที่เขาขุงนะคะที่ไผ่สามเกาะนะคะแล้วก็สาขาที่2เนี่ยก็จะอยู่ที่ ข้างๆเซเว่นโพคูนะคะตรงปากแรดนี่เองค่ะก็ สระโกสินารายณ์เนี่ยก็จะเป็นสาขาที่3ค่ะ
วันนี้มาจดนิติกรรมนะคะ ก็คือที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ที่ดินบ้านโป่ง ทีนี้พี่ก็คืออยากจะสอบถามปุ้ยว่าทางโครงการเนี่ยค่ะ คือดูแล support ยังไงบ้างในเรื่องให้คำแนะนำตรงนี้ค่ะ ที่ทำให้เรากู้ได้จนถึงวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะก็คือทั้งพี่ต่ายแล้วก็ทีมงานของบ้านแสงตะวันนะคะเพราะว่าโดยตัวปุ้ยเองเนี่ยก็คือเป็นอาชีพอิสระเนาะเป็นเภสัชกรร้านยาไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะก็ ในเรื่องของการกู้เนี่ยก็จะต้องมีการเดิน statement นะคะแล้วก็ซึ่งยอดกู้ค่อนข้างสูงนิดนึงทางพี่ต่ายแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้การวางแผนก็จนสามารถกู้ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะอันนี้ต้องขอขอบคุณทางพี่ต่ายแล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานบ้านแสงตะวันทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ แต่อยากให้ปุ้ยเล่าความประทับใจเหมือนว่าดีใจไหมเป็นความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ของปุ้ยที่ได้บ้านหลังนี้ไปค่ะ
ประทับใจในหลาย ๆ อย่างนะคะทั้งตัวโครงการเองทั้งทำเลที่ตั้งนะคะที่ได้บ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ทั้งทีมงานทั้งพี่ต่ายแล้วก็ทีมงานน้อง ๆ ทุกคนเลยของบ้านแสงตะวันที่ดูแลทั้งปุ้ยนะคะเป็นอย่างดีเลยก็วันนี้ก็ดีใจค่ะก็จะ มีบ้านนะคะให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจร้านยาไปได้ด้วยกันก็สามารถหารายได้ได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายและทางทีมงานมากๆเลยค่ะ
สำหรับต่ายเองก็ขออวยพรให้กับน้องปุ้ยนะคะให้กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ ก็คือมาอยู่ก็มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจโครงการบ้านแสงตะวัน แล้วก็คือให้ต่ายได้มีโอกาสได้ดูแลทั้งคุณปุ้ยแล้วก็ครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ขออนุญาตฝากร้านยาสาขา3นะคะที่สระโกสินารายณ์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ